โอเคครับเราย้ายมาตีมุมนี้กันดูบ้างนะครับ น่ามีตัวนะครับผม ตียากมากๆเลย เหวี่ยงบนก็ลำบากเหวี่ยงข้างก็ลำบากครับ กัดครับกัด พาทรายเข้าป่าแล้วครับวัดเลยนะครับ โอ้ ไปแล้ว มันไปพลาดโดนกิ่งไม้พอดีครับ โอ้ โอ้ ก็มีตัวกัดนะครับ เกะกะ โอ้ ตียาก นี่ผมต้อง ขยับหาที่เหมาะๆก่อนนะครับ ไม่มีจุดจะยืนครับผม โอเคครับ กัดครับผม วัดเลยนะครับ อยู่ครับ อยู่ครับอยู่ โอ้ยตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ มีไซส์ครับมีไซส์ โอ้ย ไม่ใหญ่ครับติดกิ่งไม้ครับผม โห ห้อยตรงเต็ง ขึ้นข้างบนก่อนครับ โอ้ทุลักทุเล ติด โอ้โห โอเคครับ ตัวที่สองครับผม ตัวเล็ก ก็ประมาณสัก2-3 ขีดครับผม2 ขีดได้ แต้มที่สองแล้วครับผม ลองเวียงไปไกลๆบ้างครับน้ำแห้งๆ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ อยู่หน่อยเนาะ โอ้ย อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ เออ มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว อึ๊บ มาแล้วครับ หลังจากแห้วไปสองตัว มาแล้วหนึ่งครับ มาแล้วหนึ่ง โอ้ ครับ กบยางเฮ็ดเองนะครับ สั่งมาจากลาซาด้า ไปก่อนครับ หาใหม่ครับ อย่ามีอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับ ฝั่งนี้น่าตีมากเลยครับ แต่สิมีปลาบ่มีปลาบ่รู้นะ ลองปลาช่อนบ้างครับ เพราะว่าเห็นปลาสูดแล่นอยู่ ว่าสิตีปลาช่อนสักแป๊บหนึ่งก็จะได้ไล่ปลาสูดเบิ่ง โอ้ ครับ เอียงมุมนี้เบิ่ง กัดแล้วครับ ปลาค่อน้อย อ้าว ติดเสย <laughs> โอ้ ตัวแค่นี้ติดเสย โอ้ย เอาครับ หน่อยก็เอาหน่อยละ ปลาใหญ่ดอกปีนี้ ไม่รู้ว่ามีคนมากวนหรือยังนะครับ มีคนมาตกหรือยัง นี่ก็ไม่รู้นะครับ เราคิดว่ามันน่าจะมีตัวนะครับ แต่ปลามันน่าจะเขี้ยวหน่อย เพราะอยู่ข้างทางครับหมายนี้ ใครก็เข้าถึงได้ง่ายครับ กัดแล้วครับ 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 วัด ได้มาหนึ่งแล้วครับ อยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ โอเคครับ กัดเจ้า กบยาง ทวินครับผม ก็ไซส์ก็พอได้ครับ โอเคครับ เก็บแล้วหาอีกตัวใหม่ครับ ตียากจริงครับ กัดแล้วครับ
กัดแล้วครับ
สวน อยู่ครับอยู่ มาอีกตัวแล้วครับผม โอ้ เนี่ยครับ บูสกายครับผม ไซส์ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็พอได้อยู่ เนี่ยครับเจ้าบูสกายครับผม โอเคครับตัวที่สองครับผม หาตัวต่อไปครับ ขออนุญาตเก็บปลาแป๊บหนึ่งครับผม